สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อีโมจินะคะของโปรเฟสเบุ๊กก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คําว่า k m k t h หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไาได้เลยในตัวลิงก์ของ k m k t h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ที่ตามทุกแพลตฟอร์มของเซสโซเชียลมีเดียเลยนะคะ ิดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ k m MM k t h แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกสั่นใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไล์นะคะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube I g TikTok, t w i t t e r Telegram ระคะและอหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเือรน ใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเป็นบริการออไล24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมัครกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรับผ่านยืนยันรับผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติ๊กสมัครกัน เขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครพาลิงก์ o o o ก l e ได้งา่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆได้นะคะที่เคยรอกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้าเมอสู่หนาเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอ e ื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube i ด t i k t o k t w i t t e r t e l e gram นะคะสามารถเลือกสานใช้บริการไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมดู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดู และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้กดไปที่ facebook กันเลยนะคะนมดู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มไลท์อิมจินะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นอิมจิต่างชาติบริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยคะ่ะมีทั้งตัวรับประกันและไม่รับประกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวตัวนี้แล้วกันนะคะ6228นะคะเป็นรูปหัวใจนะคะลิงตัวนี้นะคะคัดลอกกันได้เลยนะคะจากโพ้ที่ต้องการจะใช้บริการกดต้องเวลากับเขามานะคะตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะเงินยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะยอดเดินอยู่ที่324นะคะคัดล็อกลิงและนํามาวางกันได้เลยคะ่ะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่100ใส่กันไป100นะคะในราคา11บาทกดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วพร้อมกับรายารละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเอรของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน,น้าน,นี้กันเลยนะคะในส่วนด้านหน้านตรงนี้คือเลขออเดอร์ของ,พเ,องเพื่อนเองเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าอยอดอะไรไม่ขึ้นสามารถนำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินกันได้เลยค่ะ แต่เะออเดิ์จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงกที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะสถานะตอนนี้เราเรอเดิมดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสัรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q ิวโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการ,การเอินเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของว็บ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่างเป่าเวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่างเป่าของทูมันนี่เวเลตนะคะตัวนี้ ง้ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในหน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซาตูนิกรสามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อๆกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะค่ะเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนัเรีออ o r อร์มาวางกระถุนได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสําหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้านี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินย,นยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่น้าน,นี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ 720. ไอตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเกินรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดอีโมจิรูปหลักก็ขึ้นกันไปแล้วนะคะเป็น444แล้วนะคะหากเพื่อนๆนั้นใดสนสจในบริการของเว็บไซต์ k m MP, t t h กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยะคะ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ